สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปลาผีเสื้อครีบฟ้าจากร้านรุ้งทอง จตุจักร ซึ่งเป็นปลาที่หายากอีกชนิดหนึ่งที่มีความสวยงามด้วยออร่าสีฟ้าจากครีบ จะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับ อันนี้ผมก็เพิ่งกลับมาจากจตุจักรนะครับ ก็ซื้อมาจากร้านรุ้งทอง พอดีเมื่อเสาร์ที่สอง ที่ผ่านมาปลาเข้าใหม่ นี่นะครับ เป็นปลาผีเสื้อที่เข้าใหม่ของร้านรุ้งทอง จะมีเขียนรูป อักษรตัว B ก็คือบู Blue Fin นะครับ นี่ เห็นมันสวยมากผมเลยจัดมาสองถุงเลย จะมีสองราคานะครับ ก็ถ้าตัวเล็ก เขาจะขายตัวละสองร้อยห้าสิบ ถ้าตัวใหญ่จะเป็นตัวละสามร้อยก็มีก็คือถุงละห้าร้อยกับถุงละหกร้อย หลายคนอาจจะงงว่าผมซื้อร้านรุ้งทองอีกแล้วเหรอซื้อแทบทุกอาทิตย์ จริงๆต้องไปบอกร้านรุ้งทองก็คือ ก็ร้านรุ้งทองเขาดันอะไรดันหาของเด็ดๆได้มาทุกอาทิตย์เลย แบบใหม่เข้าใหม่ทุกอาทิตย์เลยนะ อาทิตย์ก่อนก็ปลาอะไรเข้าใหม่ปลาบู อาทิตย์ต่อมาก็มีไข่น้ำ อันนี้ก็มีผีเสื้ออันใหม่เข้า มาไม่มา ตลอดเลยทุกอาทิตย์ก็เลยต้องจัดมาหน่อย เพราะมันน่าสนใจมากไง คือได้ทั้งสวยๆและราคาถูกๆเลย ก็เดี๋ยวมาดูปลากัน เทลงถังแล้ว นี่นะครับ ได้มาไซส์ใหญ่มากนะ มันจะมีไซส์เล็ก ไซส์เล็กก็ไม่เล็กมากอะ ต้องน่าเรียกว่าไซส์กลาง เล็กกลางใหญ่ เขามีขายไซส์กลางกับไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่นี่แบบ กะประมาณ สองสาม นิ้วเลยนะ คือแบบใหญ่อะ ซึ่งตัวใหญ่ๆหายากด้วยนะ เพราะพวกนี้มันโตช้ากว่าจะโตคือแบบโอ้โห ใช้เวลานานอะ นี่ลองเทียบให้ดูมือ ใหญ่แบบบางตัวใหญ่ครึ่งเท่าครึ่งมือนะ แค่ดู แค่ดูนี้ก็เริ่มสวยนะ ลาย ลายแปลกๆดี อืม โอเคครับ นี้ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีใหม่ในการกักโรคนะ พอดีมีคนแนะนำมาให้ผมลอง ก็คือใส่ยาไปเลยฮะ ซุปเปอร์อีก ซุปเปอร์อีกคือยารักษาจุดขาวนะครับ อืม ก็เวลาเป็นจุดขาวหรือเวลากักโรคอะไรเนี่ย ก็จะใช้ตัวนี้แหละ หนึ่งหยดต่อน้ำสิบลิตร ก็เดี๋ยวผมจะผสมน้ำเปล่านะ ใช้หนึ่งหยด นี่เป็นเทคนิคใหม่ มีคนแนะนำมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่เคย ก็มาลองเลย ให้ดูเต็มๆเนี่ย ดูแบบเรียวๆเลย ก็คือผมจะกักโรคไปพร้อมกับ ปรับสภาพน้ำต้องเรียกว่าแบบกักโรคแบบเร่งรัดแบบรวดเร็ว นี่ไงผมก็ใส่ไปเลยนะ ในถัง ค่อยๆใส่นะ อันนี้ จริงๆนี่น้ำน่าจะเกินสิบลิตรไม่ไม่ถึงสิบลิตรนะ แต่ใส่เผื่อไว้ หนึ่งหยดต่อน้ำสิบลิตร ถือว่าเป็นการฆ่าเชื้อไปในตัว นิดนึงอ่ะ ช่วยได้นิดนึงอะไรประมาณนี้แหละ นี่ ดูอาการปลาก็ปกติดี เดี๋ยวเราไปปรับสภาพน้ำกัน นี่ครับ ก็ต่อมาผมก็มาปรับสภาพน้ำเลยนะ จากในตู้ ค่อยๆหยดน้ำดูดน้ำจากในตู้มาใส่ใน ถัง กักโรคไปตัวพักปลา ปรับสภาพน้ำไปตัวทุกอย่างแบบเร่งรีบนะ ปรับไว้ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง โอเคครับ หลังจาก ปรับสภาพน้ำ กักโรคแบบเร่งรีบประมาณครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวมาปล่อยปลากัน นี่ผมก็กำลังจะปล่อยละ ถ่ายให้ชมก่อน ไม่ต้องเอาน้ำลงไปนะ ตักแค่ตัวปลามาเฉย ดูแค่นี้ก็สีเข้มๆดีมากนะ แล้วก็ครีบฟ้าๆเลย ตัวใหญ่ด้วย อืม เดี๋ยวไปดูกัน นี่ พอลงตู้แล้วสีซีดเลยนะ ตอนแรกยังเข้มๆเลยใช่ไหม นี่มันแบบออกน้ำตาลน้ำตาลอ่อนๆ แต่ก็ยังขอบครีบเป็นสีฟ้าอยู่นิดนึงนะ เห็นอยู่ว่าเป็นสีฟ้า อืม ดู ก็น่าธรรมดาแหละ มันยังปรับสภาพไม่ได้นะ อ่า ต้องรอสักพักหนึ่งให้ปลาปรับตัวได้นะ สีน่าจะเข้มขึ้น แต่ก็ยังเห็นสีฟ้าชัดอยู่นะ ดูดิ นี่ อันนี้ผมปล่อยปลาไปประมาณสิบนาที แล้วก็กลับมาถ่ายใหม่อีกรอบนะ แล้วก็ได้เห็นตัวที่สีเข้มมาแล้วตัวหนึ่งนี่ เนื้อดำกว่าที่คิดนะเนี่ย ดูดิ เนื้อดำๆลายทำให้ลายชัดมากอะ ลายขีดหลังอะ รูปทรงเหมือนแบบปลากระเบนนะ แล้วก็มี ตัวสีดำหรือสีน้ำตาลอ่อนๆ มันน่าจะปรับสภาพตาม ที่อยู่ที่เกาะด้วยแหละ อืม เนี่ย คือถ้ามันเกาะที่แบบ ตะไคร่เขียวๆอะไรเงี้ย สวยสีก็น่า น่า น่าจะเข้มนะ ส่วนเนี่ยตัวอย่างตัวนี้ เกาะที่หินสีอ่อนๆ ทำให้ตัวสีอ่อนตาม หรือพื้นสีน้ำตาลน้ำตาลสว่างสว่าง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่อารมณ์ปลาด้วยแหละ นี่อย่างเช่นตัวนี้ข้างๆ เอส เค ศูนย์สอง เออ เออ ส่วนชื่อตัวนี้ก็ Gastromyzon sp. SK ศูนย์สาม ครับ นี่ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สอง เจอกัน ตัวใหญ่กว่ากันเยอะเลยนะ ต้องบอกว่าอะไรที่มีชื่อ เอส พี อยู่อยู่ในชื่อเขายังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการนะ ดังนั้นเขาเลยตั้งชื่อ ไว้ไว้เรียกเพื่อการค้าเฉยๆ เอส เค ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม แล้วก็มีชื่ออะไร Blue Fin Blue Zebra นั่นแหละก็คืออะไรที่เป็น เอส พี คือยังไม่มีชื่อทางการแค่ตั้งชื่อมาเฉยๆ ให้เรียกกัน ดูอย่างตัวนี้น่ารักมากนะ หลบอยู่ในหินนี่สีมันเปลี่ยนนะ โอ้โหดูตัวนี้ตัวนี้สวยมาก เนื้อดำดำเลยแล้วก็สีฟ้า ดูสีฟ้าดิสีฟ้าตรงครีบ จุดเด่นของสายพันธุ์นี้เลย โอ้โหสุดยอดนี่ดู จุดเด่นคือเลยเนี่ยตรงครีบบนแล้วก็ครีบหางจะมีสีฟ้านะสีฟ้าสว่างแบบมีออร่าสวยมากๆดูตัวนี้ตัวนี้ก็ เนื้อก็ดำใช้ได้เนื้อดำแบบเนื้อขาวๆเลยเส้นขาวๆจะมีเส้นหลังเหมือนม้าลายนะ แต่ก็ครีบสีฟ้าสวยเลยนี่ขนาดเพิ่งลงตู้ได้ไม่นานนะพวกนี้ ถ้าเกิดปรับสภาพไปได้ผมคิดว่าน่าจะฟ้าสวยกว่านี้นะ มันฟ้าแบบไงแบบฟ้าเรืองแสงแบบมีออร่าสวยมากเลย ดู สวยมาก โอเคครับก็น่าจะรีวิวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับสวัสดีไปก่อนนะครับสวัสดีครับ